นี่ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพาเข้าฟาร์มชิมูล่าพูด
ฮะ ฮะ
พูดดิ
ชิมูล่า
ครับวันนี้เราอยู่ที่มินิมูล่าฟาร์ม
พูดดังๆหน่อยเดี๋ยวเราจะพาไปชมสัตว์กันครับ
เราจะพาไปชมสัตว์กันครับ
เราจะพาไปชมสัตว์ แล้ว
เดี๋ยวเราจะพา หันไป เดี๋ยวเราอะไร เดี๋ยวเราจะพาไปชมสัตว์กันครับ อุ๊ยเป็ดด้วย ไหน
แม่ครับ
ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
หมาเป็ดมันจิกไหมอ่ะ
เรามีเข้ามาล้างตีนด้วยนะ อ๋อไข่นี้เหรอ
ฟ้า
ไม่ไปวางข้างในให้แตกนะ จับที่มันไม่เกลี้ยงๆอะที่มีขี้ติดเดี๋ยวจับ
อ่า
หก มันกินบ้านได้
จิกแปดแปดแล้ว
พี่ให้กลับไปกินบ้าน
ในนี้จะมีส่วนผสมของดินสอพองเกลือแล้วก็น้ำสมุนไพรเป็นน้ำใบเตยนะคะ ลองดมจะมีกลิ่นหอมๆของใบเตย
อืมมาดมเอาเทพโคตร
หอมไหม
หอมไหม
หอมหอมอยู่ มันจะเป็นกลิ่นของใบเตยนะคะ แล้วก็เวลาเรากดลงไปเจออะไรแข็งๆอันนั้นจะเป็นเม็ดเกลือนะคะ
อืมเกลือ
กดเจอไหม
เจอไหมเจอเม็ดเกลือไหม นั่นแหละแล้วหยิบขึ้นมากินเลย
เอาบางๆนิดนึงใช้นิ้วโป้งกดก็ได้นะ มันจะง่ายกว่า
บางๆหน่อยโตมันหนาใบดูแม่นี่ นี่เอาบางๆอย่างนี้
ใช่หยับน้องสักนิด
อืม
แล้วก็เอาไข่นะคะมาวางตรงกลาง แล้วก็ใช้ตัวดินสอพองนะคะ
เอาคืนหน่อยอย่าไป
ห่อให้ทั่วทั่ว นิ้วโป้ง
โอ้
เอาของพี่
อะไร
เอาไข่วางบน
เอานิ้วเลยเอาไข่ห่อเอาไข่ห่อเอาไข่มาวางบนพี่เขาเออแล้วเอาของตัวเองคืนกำมังไป นี่ห่อแบบแม่เห็นไหม
ใช้นิ้วโป้ง
นี่ค่อยๆอย่างนี้
เขี่ย ทั่วทั่ว เสร็จแล้วใส่ตะกร้าเหลืองได้เลยอย่าให้เห็นเปลือกไข่เลยนะคะ
อ่าอย่าให้เห็นเปลือกไข่เลยนะ นี่ดูแม่นี่ เห็นไหม อืมอย่าให้ตกใส่เสื้อนะโมนี่โตอย่ากดแรงนะไข่แตกโป๊ะข้างในนี่จบเลยนะ เห็นไหม
โอ้ย
แล้วเราก็ปั้นปั้น
เนี่ยในก้อนมันใหญ่ เนี่ย
นี่มาประมาณเท่านี้ วันนี้เราทำไข่เค็มกันนะคะเดี๋ยวพูดดิ เดี๋ยววันนี้ วันนี้อะไร
เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเล่น
เดี๋ยวนี้เราจะมาทำไข่เค็มกันนะคะพูดสิ ไข่เค็ม
วันนี้เราจะทำไข่เค็มกันนะครับ นี่
เราก็ทำเป็นแบนๆอย่างนี้ นี่เป็นแบน เห็นไหม เป็นแบนๆแล้ว เราก็วางไข่ลงไปเลย เราก็ห่อ แล้วเมื่อกี้ของน้ำโมอ่ะโชว์ได้แล้ว วางเลย
แม่หยิบมาก้อนประมาณไหนอ่ะ ตัวนี้เม็ดเดียวของแม่ดิอันโคตรใหญ่อ่ะ
ไปหยิบโชว์ลองหยิบไป อย่าไปเอาออก เราก็ค่อยๆเกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยเสร็จ เราก็กินไปเลยนะคะ
อุ้ยแม่ ไหน
หมุนเลยนะคะ นี่เราปั้นเสร็จแล้วเราก็ คลุกได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะชอมาคลุกสิเอานะ เอาไปคลุกเลย คลุกแค่พอเท่านี้หรือว่าให้มัน
เอาให้ทั่ว
เยอะ
ให้ทั่วทั่วแล้วก็ใส่เหลือ
แม่เหลือไข่ฟอง
ๆเอาทำสิลูก เทใส่เลยค่อยๆใส่นะลูก เออไม่ได้แล้วนะโมแม่มือเปิดแล้วนะโมต้องทำนี้ให้เสร็จก่อน
แม่
เอาห่อนี้ให้เสร็จก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ เออใส่เลยค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่ตบตบแบนๆตบแบนๆนะโม เอาคลุก นี่ เราจะได้กินไข่เค็มกันแล้ว อ่ะ อ้าปาก
ช่วยดูนะมันละเอียด
เอาแบ่งกันแบ่งกัน
ให้รอไหมคะ โตหมูลูกบอลูก
ไอ้เจ๊มันเล็กจังอ่ะ
นี่เลยลูก
อ่อนแรงหน่อยนะคะ เห็นไหมตัวอย่างด้านนี้นะคะ
เอาออกแรงออกแรง
ตอนที่ให้ใหญ่เท่า
ใครเมื่อยแล้วก็เปลี่ยนกันใครเมื่อยแล้ว
แม่ช่วยหนูหน่อย แม่ช่วยหนู
เออยังไม่ใหญ่เลยเออยังไม่ใหญ่เลยเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้าน
ช่วยหนูหน่อยสิ แม่แม่ไม่มีส่วนร่วมเลย
อ้าว ค่ะ
ต้องโรยแป้ง
อ่ะกลับด้านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆกลับ
ใช้แป้งทาตัวปะ
ไม่ใช่
แม่
แม่ขอหน่อย
อ่าหนูก็พูดถึงน้ำหนักนะลูกนะอย่าลูกคอแบนะคะ ตัวใหญ่นะคะ
เป็นไงไหวไหม
แม่สอนทำไมแม่
อ่ะเฮียไปมา เขี่ยให้อยู่ในวงกลมนะ เขี่ยเสร็จแล้วก็แต่งหน้าเลย อุ้ย
เฮ้ย
ให้นะคะ
นี่ตัวอะไรอ่ะ
โชว์พูดดิโชว์พูดมั่งดินี่นะครับพิซซ่าเรา
เนี่ยครับพิซซ่าเรา
น่ากินไหมครับ
น่ากินไหมครับเคี้ยว
นี่ยิ้มหวานยิ้มหวานหนึ่งที
ถ้าหนูปากพูดมาพูดอะพูดอะไรเยอะมากเลยลูกเอตลอดเวลา
โอ้เปิดมาแล้วว้าว
มาแล้ว
ต่อไปเราจะโรยชีส
อย่างนี้สนุก
ชีส โชว์พูดดิเดี๋ยวเราจะโรยชีสกันนะครับ
เราจะโรยชีสกันนะครับ
โมทำดีๆนะชีสมันแพงนะ มาโรยถึงถึงโรยโรยให้ทั่วๆให้ทั่วๆให้ทั่วนะให้ทั่ว ทำนะครับ
อันนี้คือพิซซ่าเราทำนะครับ
พูดมองกล้องดิพูดใหม่
นี่คือพิซซ่าเราทำครับ
ยิ้มใหม่ รอน้องด้วย
ครับ
พูดใหม่ อ้าว
พูดแล้วจ้า
นี่ฟังแม่ใส่ซอสมะเขือด้วย อ่าใส่ซอสมะเขือก่อน อ่ะใครจะบีบซอสเอาบีบ อืมทำไมทำงั้นน่ะ
ทำไมเสียงอย่างนั้น โอ้โหเสียง
อ๋อเดี๋ยวกินไม่ได้
เสียงเหมือนกับท้องเสีย
เกลี่ยเกลี่ยก่อน ไปแล้วโม มาแล้วมาแล้ว วางดิ จะเอาลูกไปล้างตีที่ไหน
เนี่ยไอ้สองตัวกับไอ้เนี่ยมันจะกัดกันอ่ะ
วางดิหนูวางให้มันแบ่งกันกิน
ตุ๊กตาตาแดงมาอีกแล้ว อยากงับมือโอ้ยน้องกระต่าย ใครอยากกินเลยโอ้ยตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกัน ว้าว โอ้โหดูด้วย เฮ้ย โอ้โหกินอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยใครอยากกิน ว้าว โอ้ควายอ่ะ แล้วตัวนี้มั่งอ่ะ นมควาย โอ้โห อ่า ตัวนี้มั่งตัวนี้มั่ง โอ้โหนม ไหลออกเต็มปากตัวนี้อยากกินตัวนี้กินยากแหละมันกินยาก กินยากไปด้วย กินยากไปด้วย
เอาให้ทุกตัวให้ทุกตัว
กินยากไม่กินเนี่ย
อุ้ยนมหกนะโชว์เสียดาย
โอ้กินยากเลย
อุ้ยฝนตกเหรอ
เอามาพอละพอละพอละ
จริงด้วย
พอละ
เหยียบด้วย
พอไปดมกับใคร
ฝนมาแล้วเร็ว โอ้ยนู่นนู่นนู่นวิ่ง
กินนมไหมอยากกินนมไหม ไม่กินนมไหม
เร็วฝนมาแล้ว
มันมีไก่แล้ว อะไรจ้า
ใครป่าไม่เปิดนมอ่ะ
น่าจะว้าวโอ้โหแรง กินยากกินนม อ๋อให้ตัวนั้นมั่ง